อื่นไปกันที่เรื่องของ JBC ก่อนนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็พูดถึงกรณีที่สมาชิกรัฐสภามีการประชุมลงมติเพื่อเห็นชอบในบันทึกผลการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาและมีข้อถกเถียงเป็นอย่างมากประกอบกับคนในพรรคประชาธิปัตย์เองได้มีการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าเข้าข่ายมาตรา 190 วรรค 2 หรือไม่จนทำให้มองว่ามีความขัดแย้งกันเองภายในพรรคแต่จริงๆแล้วเป็นความต้องการถ่วงเวลามากกว่าโดยเห็นว่ารัฐบาลมีเจตนาขอความเห็นชอบจากรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 2 ต่อรัฐสภาและหากเป็นเช่นนี้ถือว่ามีเจตนาต้องการนำร่างข้อตกลงชั่วคราวผ่านความเห็นชอบต่อรัฐสภาเพื่อให้มีการลงนามได้ทันทีในขั้นตอนต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะการที่คณะกรรมาธิการร่างข้อตกลงชั่วคราวยังไม่ยุติ จึงไม่สามารถเข้าข่ายที่จะเสนอให้รัฐสภาลงนามได้เท่ากับว่ารัฐบาลกำลังใช้วิธีทำให้เกิดความคลุมเครือเพื่อจะให้มีการลงนามในขั้นตอนต่อไปและร่างการประชุม JBC จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงอาณาเขตอย่างชัดเจนอาจารย์ปานเทพยังยืนยันด้วยว่ากระแสข่าวว่าพันธมิตรจะยุติการชุมนุมไม่เป็นความจริงค่ะเป็นเพียงการปล่อยข่าวโดยมีเป้าหมายให้พันธมิตรเกิดความแตกแยกเท่านั้นเอาไปฟังเสียงของอาจารย์ปานเทพกันหน่อยค่ะ
ผมออกแนวทางเป็นมองเป็น2แนวทางนะครับ แนวทางที่1คือมองตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาล มองว่ารัฐบาลต้องการมีเจตนาอย่างชัดเจนที่จะขอความเห็นชอบตามรัฐธรรมนูญวรรค2มาตรา190วรรค2ซึ่งก็คือขอความเห็นชอบจากรัฐสภา ในส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตของประเทศ และถ้าเป็นเช่นนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ หมายความว่าเจตนาของรัฐบาลคือต้องการเอาร่างข้อตกลงชั่วคราว ให้ผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาเพื่อในชั้นถัดไปคือการลงนามเลย โดยไม่ต้องกลับมาอีก ไม่ต้องกลับมาสู่ที่สภาอีกนี่คือแนวทางที่1หรือแนวทางที่2ก็คือตามความเห็นของกรรมาธิการที่ศึกษาเรื่องนี้แล้วเชิญกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็เห็นว่า เวลากระทรวงการต่างประเทศรายงานมานั้นบอกว่าร่างข้อตกลงชั่วคราวที่กำลังทำขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ย มันยังไม่ได้ข้อยุติ ถ้ายังไม่ได้ข้อยุติเนี่ยก็แปลว่ายังไม่ใช่เข้าข่ายที่จะนำเสนอได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา190วรรค2ต้องกลับไปเจรจาจนได้ข้อยุติก่อนจึงนำเสนอมาสู่สภา ก็มี2แนวทางนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่ารัฐบาลเนี่ยจะ ใช้วิธีลักไก่มากกว่าให้เกิดความคลุมเครือและไปขอมติจากรัฐสภาถ้ารัฐสภาให้ความเห็นชอบก็ผ่านได้เลยก็คือลงนามในชั้นถัดไป ทันที นะครับเพราะว่า ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 4 เนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนว่าหลังจากดำเนินการตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 2 แล้วเนี่ยพอลงนามเสร็จ เอาเอกสารที่ลงนามนั้นให้เปิดเผยหรือเผยแพร่ให้กับประชาชนให้รับทราบ เมื่อประชาชนรับทราบแล้วเกิดความเสียหาย ก็ให้คณะรัฐมนตรีออกมาตรการในการเยียวยา นี่คือหลักการโดยทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว กรณีนี้ถ้าจะขอความเห็นชอบจากรัฐสภานั้น ก็ต้องถือว่ามีเจตนาที่จะผูกพันทันทีหลังจากที่รัฐสภาให้ความเห็นชอบ แล้วก็รัฐบาลตระหนักดีว่า ร่างข้อตกลงชั่วคราวนี้มีบทเปลี่ยนแปลงอาณาเขตอย่างชัดเจน แต่ถ้ายังไม่ได้ข้อยุติ ก็จะไม่เข้าข่ายรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 2 เลย รัฐบาลต้องถอนร่างนี้ออกไป นะครับไม่มีทางอื่นครับ มีอยู่แค่2ทางคือ ถอนร่างออกไป หรือจะเดินหน้าต่อถ้าต้องการลงนามในชั้นถัดไปต้องขอความเห็นชอบจากรัฐสภา
อาจารย์ปานเทพยังพูดถึงเรื่องของการเตรียมการเลือกตั้งด้วยนะคะว่าแกนนำพันธมิตรนั้นมีมตินะคะว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ใช่ทางออกของการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้พร้อมฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะคะว่าให้การไม่ประสงค์ลงคะแนนแทนและการรณรงค์โหวตโนในครั้งนี้เนี่ยนะคะเพื่อเป็นการปฏิรูปนักการเมืองด้วยตัวของประชาชนเองแต่ในส่วนของพรรคการเมืองใหม่นั้นต้องมีการพิจารณานะคะว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่เพราะว่าในส่วนของพันธมิตรนั้นไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้ค่ะ
คืออย่างนี้นะฮะเรามีความเห็นว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ทางออก และเราก็เห็นว่าถ้าการเลือกตั้งมันไม่มีเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเช่น ในกลไกของรัฐธรรมนูญเองหากเกิดสูญญากาศเกิดขึ้นสูญญากาศนี่เกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับเช่น กรณี มีการยุบสภาแล้วเกิดนายกลาออกยกตัวอย่างนะครับ หรือเกิดเสียชีวิต หรือสมมุติว่าวุฒิสภาลาออกมากๆผมยกตัวอย่างง่ายๆนี่นะครับ มันก็เกิดสูญญากาศไปโดยปริยาย เวลาเราเห็นว่าการเมืองการเลือกตั้งที่จะนำไปสู่การทุจริตเลือกตั้งมโหฬารเนี่ยไม่ใช่ทางออกซะแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีโอกาสที่จะมีหนทางอื่นได้ และการเลือกคำว่าเว้นวรรคในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็คือ ความคิดนึกเรื่องการปฏิรูปประเทศเหมือนกัน การเว้นวรรคที่ว่านั้นเช่น อาจจะเว้นวรรคในการเลือกตั้งสักระยะหนึ่งเพื่อมีคณะบุคคลเข้ามาปฏิรูปการเมืองให้มีความหลากหลาย ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ไม่จำกัดอยู่เฉพาะกลุ่มคนนักการเมืองอาชีพนี้ที่ทำอยู่ในขณะนี้กลุ่มเดียวอีกต่อไปเป็นต้น ยกตัวอย่างนะครับมันก็คือหนทางในการปฏิรูปการเมืองประเภทหนึ่ง แต่ถ้าเราขวางไม่ได้ ไม่มีกลไกสูญญากาศ ที่จะทำให้เกิดกลไกอย่างที่คุณสนธิว่านั้น มันก็จะนำไปสู่กลไกการเลือกตั้งในท้ายที่สุด และถ้าถึงการเลือกตั้งเราก็คิดครับว่าเราจะนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองได้ยังไง เราก็รณรงค์โนโหวตหรือว่าโหวตโนก็คือให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กากบาทในช่องไม่ประสงค์ลงคะแนนให้มากที่สุด ก็แค่นั้น ก็คือเป้าหมายไม่ว่าที่คุณสนธิพูด หรือการรณรงค์โหวตโนก็เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองครั้งใหญ่
มาต่อ